โอเคครับวันนี้เราก็จะมา บอกเทคนิคในเพลงยื้อนะครับเล่นเพลงยื้อ intro เราส่วนมากนะครับ ก็จะคาบใน คอที่5ของกีตาร์โปร่งนะครับแต่ว่าของผมคาบในคอที่7นะครับเนื่องจาก กีตาร์ตัวนี้ไม่มาตรฐานนะครับ ก็เดือนนะครับจะมีแบบฟอร์มด้วยกันอยู่ นิดเดียวนะครับก็คือคอร์ด C นะครับ จับคอร์ด C เหมือนธรรมดาเลยนะครับผม คนที่ฝึกใหม่นะครับก็แนะนำให้ เล่นเสียงให้มันตรงกันกับคลิปนี้นะครับ อยู่ในคอร์ด C นะครับเราก็นี่นะครับ จะไม่ อธิบายเยอะนะครับให้ดูตามชัดๆเลยนะครับในวิดีโอนะครับ จะเล่นให้ ดูแบบช้าๆนะครับ นี่นะครับเล่นสายเบสธรรมดานะครับเก่าธรรมดานั่นเอง ดูนะครับนิ้วก้อย นะครับนี่ครับสาย1สาย2นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาเป็นคอร์ด F นะครับจับคอร์ด F แบบง่ายๆนะครับ2 3 4อีกรอบนะครับ สาย2นะครับแล้วก็มา รอบที่2นะครับจะเปลี่ยนนิดเดียวนะครับเป็น C เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเป็น F ครับ นะครับ นะครับต่อไปก็จะเป็นห้องที่3นะครับก็จะเล่น เหมือนเดิมซ้ำทั้งหมดคล้ายๆกันนะครับคอร์ด C ไปคอร์ด F นะครับ คราวนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็น A minor นะครับจับ A minor ธรรมดาเลยครับที่เราใช้คาโปคาบนะครับ คราวนี้ก็ไป G นะครับแต่ G ผมจะจับแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเล่นสาย2ที่นิ้วชี้ นิ้วไหนก็ได้ครับตามถนัด ครับ ก็เป็นอันเล่น F 2 ครั้ง ช้าๆนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเล่น ช้าๆแล้วก็บอกคอร์ดนะครับ C ครับ F ครับ C ครับ F ครับ C ครับ F ครับ A ครับ A minor ครับ G ครับ F ครับ ต่อไปก็ F อีกครั้งครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ